สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่า พระท่านนายไมเคิลดีฮิกกินส์ประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์กรุงดับลินในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรขอให้ท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวไอร์แลนด์มีความผาสุกและความเจริญรุ่งเรือง ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างประเทศไทยและไอร์แลนด์ได้พัฒนาและเจริญก้าวหน้ามาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่า สี่สิบเก้า ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีต่อกัน ข้าพเจ้าเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศทั้งสองจะมุ่งมั่นร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ที่มีมายาวนานและความร่วมมือระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่ว่าจะในด้านการค้าและการลงทุนรวมถึงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและเทคโนโลยีระหว่างประเทศและประชาชนของเราทั้งสอง พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดตรีทศเทพเขตพระนคร ในการพระราชทานเพลิงศพนายจิรัตน์อาจนรงค์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากปอดอักเสบติดเชื้อเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี นายจิรัตน์อาจนรงค์เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ สำเร็จการศึกษาระดับนาฏศิลป์ชั้นสูงที่โรงเรียนนาฏศิลป์กรมศิลปากร เริ่มรับราชการเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ในแผนกดุริยางค์ไทย กองการสังคีต กรมศิลปากร จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งดุริยางคศิลปินผู้เชี่ยวชาญดนตรีไทย ในระหว่างรับราชการได้ทำหน้าที่ควบคุมวงปี่พาทย์มาโดยตลอด เป็นผู้ที่มีความรอบรู้ เชี่ยวชาญ และแม่นยำในทางขับร้องและทางบรรเลงทุกประเภท ทั้งเพลงหน้าพาทย์ เพลงในพระราชพิธี และเพลงประกอบการแสดงโขน ละคร สามารถเล่นเครื่องดนตรีไทยได้ทุกชนิด ที่ชำนาญเป็นพิเศษคือระนาดเอกและฆ้องวงใหญ่ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ทำหน้าที่ครั้งสำคัญ คือเป็นผู้ควบคุมวงปี่พาทย์และเป็นผู้บรรเลงระนาดเอก ในพิธีไหว้ครูและครอบครูโขน ละคร และพิธีพระราชทานต่อท่ารำเพลงพระพิราบ ณ ศาลาดุสินาลัยสวนจิตรลดา ได้สร้างสรรค์ผลงานประพันธ์เพลงใหม่ๆเผยแพร่ต่อสาธารณชน ตามวาระโอกาสสำคัญต่างๆ อาทิ เพลงศรีสุขมหามงคลสามชั้น และเพลงโหมโรงมหาสังสามชั้น และได้รับเกียรติให้เป็นผู้อ่านโองการประกอบพิธีไหว้ครูดนตรีไทยให้กับสถาบันต่างๆ นายจิรัตน์เป็นศิลปินอาวุโสที่เปรียบเสมือนคลังความรู้ให้กับนักดนตรีไทยในปัจจุบัน เป็นที่พึ่งให้คำปรึกษาแก่ศิลปินครูดนตรีไทยและวงการดนตรีไทย เป็นแบบอย่างที่ดีของการเป็นนักดนตรีไทย สามารถถ่ายทอดและสืบสานงานดนตรีไทยระดับสูงให้แก่อนุชนรุ่นหลัง จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางอุบลวรรณอาจนรงค์ มีธิดาสามคน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ในการพระราชทานเพลิงศพนางจงสวัสดิ์เหมเวช ซึ่งถึงแก่กรรมด้วยโรคมะเร็งปอด สิริอายุ เจ็ดสิบห้า ปี นางจงสวัสดิ์เหมเวชเกิดเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ตำบลศพสาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นบุตรของนายพิเชียรและนางมันจันทร์นรเดชานันท์ มีพี่น้องสี่คน ในวัยเด็กศึกษาที่โรงเรียนนารีรัตน์จังหวัดแพร่ และระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เมื่อจบการศึกษาได้ทำงานที่ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน นางจงสวัสดิ์เป็นคนสุภาพอ่อนโยนโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตาห่วงใยคนรอบข้างเสมอ จึงเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลานญาติพี่น้อง และบุคคลที่ได้รู้จัก ในด้านศาสนาเป็นผู้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด ที่สำคัญมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นอกจากนี้ได้อบรมสั่งสอนบุตรธิดาให้เป็นคนดี ให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงทำให้บุตรธิดาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี ด้านครอบครัวนางจงสวัสดิ์สมรสกับพันเอกพิเศษบันเทิงเหมเวช มีบุตรธิดาสองคน คือนายนรเศรษฐ์เหมเวช อาศัยอยู่ที่เมืองซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกา และนางสาวกัญญาภาเหมเวช ข้าราชการกองงานในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะคะ ดิฉันปิยณีเทียมอมพร สวัสดีค่ะ